เจษฎาจันเหลืองครับเกาะล้ออยู่นะครับ โอ้โห นี่ของแท้ยังนะครับยังไม่จบนะครับยังไม่จบนะครับ โอ้ดูเจเล่หนี โอ้โหตอนนี้ถึงแล้วนะครับ โอ้พี่เซฟถึงหลังเจเล่แล้วครับ สวัสดีครับท่าลี่ Endurance วันเสาร์ที่ 5 เมษายนครับ วันนี้พามาดูท่าลี่เลี้ยวขวานะครับ หลังสุดครับเจจันทบูรณ์นะครับ ไปแล้วเลี้ยวขวาปุ๊บก็เปิดความเร็วแล้ว โอ้มาดูพี่เจซัดวันนี้ นี่เอามาดูขาแรงครับ เสื้อเขียวครับเจษฎาจันเหลืองครับ ต่ออยู่ด้านหลังนะครับโอ้โห เปิดมาก็แถวยืดเลยนะครับ โอ้50แล้วนะครับ เอาเรื่องนะวันนี้ครับ นี่เจเล่ไล่อยู่นะครับโอ้นี่พี่อุต้านะครับกลับมาจาก Tour of Thailand แล้วนะครับ โอ้เดี๋ยวมาดูภูมินะครับวันนี้ใส่เฟืองเยาวชนมา ใส่เฟือง14มานะครับ จะรอดไหมครับวันนี้ โอ้ด้านหน้าครับเปิดด้วยปองเทพนะครับไปแล้วครับ1คนครับ โอ้40กว่านะครับความเร็วยังไม่สูงนะครับ ภูมิยังไปได้นะครับถ้า40กว่าถ้า50นี่ ขาจะเริ่มฟรีแล้ว โอ้โหด้านหน้ามีเริ่มออกอาการนะครับมีการยิงเป็นช่วงๆครับ ดูด้านหน้าเลยโอ้แถวเริ่มยืดแล้วนะครับ ความเร็วเริ่มสูงครับโอ้โหตอนนี้มี50กว่าครับ โอ้ดูภูมิ ซอยไข่ยิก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 อยู่นู่นน่ะกลางนะครับโอ้แดงเอามีพี่เริ่มช่วย เอามีใครช่วยนะ ไม่ไหวนะครับ50กว่านี่เฟือง14นี่ขาหมุนยิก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 แล้วนะครับ โอ้ตอนนี้มี50กว่านะครับ โอ้ลากด้วยชาวต่างชาตินะครับ ถึงเลย เอาแล้วครับตอนนี้ถึง เดินวัดม่อนฤาษีแล้วนะครับ นี่ด้านขวา หัวลากด้านขวามี พี่พรนะครับนำอยู่นะครับรอพี่ข้าวนะครับ ฟิชเชอร์แมนฟีนนะครับเสื้อ สีฟ้านะครับ เอาแล้วครับโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ พี่พรลากอยู่นะครับ โอ้โหแถวยืดครับ โอ้มี60กว่านะครับ โอ้ลุ้น เอาแล้วโค้งสุดท้ายครับ พี่เซฟอาภิสิทธิ์สุวรรณครับลากอยู่นะครับ เอาพี่โบ๊ทปล่อยนะครับพี่ข้าวปล่อยนะครับ เจษฎาจันเหลืองครับเสื้อเขียวครับ นี่ปีใหม่ครับโอ้โหตอนนี้ปล่อยแล้วครับ เอาแล้วมาดูตัวสปรินครับเจษฎาจันเหลืองครับก่อล้ออยู่นะครับ โอ้โห นี่ของแท้ อภิสิทธิ์อภิสิทธิ์ โอ้อภิสิทธิ์ไม่ยอมนะครับ ยังนะครับยังไม่จบนะครับยังไม่จบนะครับ โอ้ดูเจเล่หนี ตอนนี้เหลือ3นะครับ เอาแล้วตอนนี้เหลือ3นะครับ โอ้ เชฟนะครับแล้วก็สีเขียวเจเล่นะครับตอนนี้มี2คน ไงครับโอ้ไงครับ โอ้โหตอนนี้ถึงแล้วนะครับ โอ้พี่เชฟถึงหลังเจเล่แล้วครับ เจเล่ โอ้โหเจเล่ปล่อยนะครับ โอ้เจเล่ปล่อยโอ้โห โอ้ โอ้โห วันนี้เป็นของอาภิสิทธิ์สุพรรณนะครับ โคตรมันนะวันนี้ครับ